ครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้เข้ามาตะลุยสวนของคุณตาครับ บังเงาะบังเงาะ บังเงาะบังเงาะ อำเภอเขาสมิง
อำเภอเขาสมิง อ๋อ
คุ้งละตีเออเอาคุ้งจันทบุรี
อันนี้อำเภอคง
คุ้งจันทบุรีแล้วเมื่อกี้อยู่สมิง
อันนี้เราอยู่กับย่าๆนะคะทุกคนนะคะอยากข้างบ้าน
มาพี่มาพี่
ย่าเพิ่นสิเฮ็ดสวนทุเรียน
ครับ
<laughs> โอ้ยสวนผลไม้
เต็ดรถ
ฮะเก็บได้บ่
เออ
งานแต่งงานบวชงานตายนี่ทุกคนเราเจอเงาะนะคะเพราะว่าสวนเพิ่นก็เริ่มไหวแล้วล่ะ
ครับพี่ <coughs> ย่างมาพี่ย่างมาตามทาง
ก็จะมีมังคุดมีทุเรียนนะคะนี่คือต้นทุเรียน
นี่ร่องกองนะนี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่โอ้
นี่ก็จะมีลองกองมีมังคุด
เป็นพวงเลยนี่ โอ้
เฮ้ยมันร้อนเต็มเลยนะอาย
มาเมืองพี่มันเป็นพวงอยู่พี่
แกนมาดูสิลูก ไหนอ่ะ อุ
นี่อันเตสุก
้ยลองกองอันนี้ยังไม่สุก
นี่สุกแล้วบิดหน่วยหนึ่ง
นี่ไงอ่ะน่ารักจังนี่หมากนะพี่น้อง
บิดทึงๆเลย บิดทึงๆ
เฮ้ยนี่มันยังสุกไม่พอเลยตรงนั้นน่ะสุกแล้วนี่ต้นลองกองอ่ะทุกคน
ถูกก็
ทางคุณอ่ะดก ลูกแกนดูซินี่กินเป็นไหมลูก แกะให้พ่อแกะให้เอา
ยุงยุงลูกออกไปข้างนอกไป
ยุ่งเหรอไปข้างนอกไปหายา
ไปอยู่กับย่ายุงยุง ยุงกัดออกไป
นี่มันยังสมอยู่ เอาเสียวอยู่
ไป ยุงกัดลูกไป ไปหาย่านู่น ยุงกัดเจ็บ ไปย่างเข้าไปข้างใน
เงาะ
อุ้ย ไปไปลูกยุงกัด
เฮ้ยไอ้นี่แม่ต้นชะอมอ่ะไม่งามแต่ว่า ไม่ไอ้ลวกแก้วน่ะ นี่
โอ้ยสูเข้าไปข้างในพุ่น มันยืนให้ยุงกัดอยู่นี่แหละ เงือดไหล บ่เพิ่นอยู่นั่นแหละ โอ้มังคุดล้นหลายเถอะวะ
ไหน
นี่ ตัวไหนงามๆพุ่นน่ะแม่งมึง
ไหน
ทุนแม่ข้างล่างนั่นแม่แตกตุ้มๆอยู่เนี่ย
โอ้ก็อยากกินตัวไอ้ยิกดิ มีมือเดียว อืม นี่ ไอ้ยุ่งหลายกว่านี้
สุดๆเลยบอกเลย อันนี้สวนใหญ่นะครับ
เห็น ง้ออีกแล้ว
อันนี้สวนใหญ่เรา ของอัน เปิ้นยังก็
ปูของปู
อันนี้ของตาผมนะ
มีตาบอก
ตาไอ้ปูหนู
ตาไอแต่ว่าปูนู้นแล้ว เมื่อกี้เขายังมาเห็นลองกอง
หนูเป็นสะใภ้หนูก็เป็นปู่ เพิ่นก็เป็นปู่กับย่า
เป็นปูจ้ะ ส่วนทุเรียนพี่น้อง อันนี้ทุเรียนที่เขาไม่ได้ยกสวน
แต่ว่าทุเรียนที่มันมีแล้วมันอยู่ไหนวะข้างในพุ่น
ตาบอก
ที่มันมีลูกอ่ะ
คือหู
อ๋อก็อยู่นี่เบิดไหมเพิ่นเป็นสวนใหญ่ไหม
โอเค ทุกคนแต่ว่ายุงก็จะเยอะนิดนึงแต่ว่า สำหรับเขาบุขยันมันเลยเนาะยุงเขาเป็น สาวสาวบ้านสาวสาวป่า
เออ
ถ้าก็เลยขอนขาจะชินเวลาไปหาเห็ดเท่ากับยุ่งยิ่งยุ่งยิ่ง มีแต่ยุงลายนะส่วนใหญ่
เออ
บินน้ำหัวเห็บผัด
ระวังขี้ตม
อันหนึ่งเดียว
มีต้นเงาะต้นทุเรียนลองกอง
เนียนต้นมังคุด
แล้วก็ต้นหมาก
อันนี้ต้นน่าจะเป็นต้นเงาะอันนี้ต้นเงาะแน่นอน
เงาะ ลองกองหน่วยใหญ่ๆอันที่เราเห็นอยู่ไสวะ
อันนี้ ฟังทีแล้ว ต้นนี้ละเขาให้ทีทานน้ำมันกินนี่เด้นี่เด้นี่ นี่ไง
จองเลยจ้ะ
นี่ไงเราตรงที่มันอยู่ยังไงล่ะเนี่ย
พี่น้อง เด็ดหัวมันเทิงๆเออ
ไอ้สู้หู ตัวบางคนเคยมาอยู่นะสิ นั่นไงตอนนั้นที่เราขี่มาแรกๆเราเจอเนี่ยมันดกมาก
อืม
นี่ถ้ามันดกแม่บ้านนี้คือเก็บไปแล้วบางส่วนนะคะพี่น้อง
คนจงไว้เฮาต้น
ป้าด เขาก็จะกินบนนี้ได้สิ ไปฝากไม่มีผิวไปว่า แล้วเราก็ได้หมากไปฝากแม่นะทุกคนแต่ว่าหนูอยากได้อันนี้ไม่อายนี่ หนูอยากได้อันนี้ไปเจียวกับปลาทูเค็ม
โอ้ อยู่ตลาดบืดบ่อยาก
นี่ก็ช่างในตลาดมันงามแบบนี้
เออคันโอ้ คุณไปย่างให้มันทั่วสวนพุ่นนะ ตอนนี้ก็เจ้ากำลังตัดแต่งกิ่งมัน นี่ งามเลยนี่ ลูกนี้
แกะให้กินหน่อย
สุดยอดมากลูกนี้
ไม่สวย
อุ้ย เน่า
แข็ง คนตื่นเต้นเลยบาดตื่นเต้นก็นู่นอีก น่ากินจัง
อันนี้ก็แข็งแล้ว อันนี้ได้อยู่
อร่อย สังเกตเขาสิปลูกกันต้นไม้
ให้มันเป็นอาณาเขต มันเป็นหัวหักเสาหัว
อืม แต่ว่าอันนี้มันขุดมีหน่วยบนนี้
อยู่นี่อุดมด้วยอัน ปุ๋ยสารเคมีหลายๆเพราะว่าเพิ่นต้องเร่งหากเร่ง แต่นั่นมัน อันนี้คือต้นเงาะข้าง
เร่งรากเร่งใบเร่งผลบ่
ๆเออ
ครบสูตร
อุ้ยคัน อุ้ยยุงเยอะมาก
เอายุงคือบ่กัดหนูมันตอมอยู่ในตัวมันบ่กัด
ว่าไอ้คันคายไหม
เอาสิ โอ้ยพี่น้องสวนอันนี้เป็นต้นทุเรียน
เอาบอกทุเรียนเพิ่นอยู่ทางไหนวะ ฟังพุ่นบ่ฮึ
ไม่เห็นหรอก มันสิเป็นทางเพิ่น โอ้ มังคุด
ปรารถนาได้ลบมาเก็บบักมังคุดกิน
อืม เพราะว่าสวนมันเริ่มไหวแล้วนะคะพี่น้อง
บักมังคุดตอนมันอยู่ต้นเฮาก็คาเล่นงานอยู่เนาะ
สวนเริ่มไหวแล้วเพิ่นถามว่าคือบ่มา ตอนที่มีหน่วยทุเรียนจังซี่นะ เราอยากให้เฮามาเบิ่งเนาะแต่ว่าเฮามีเวลามา เพราะว่าเราเพิ่งปิดวงเราก็เพิ่งมีเวลาว่างมานะทุกคน เฮ้ยเงาะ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  อ๊บ นี่ไปเดี๋ยว
ปาดยุง สุดยอดเลย เราไม่เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย อันนี้
เสือกันหนาวพะนะ
สวนทุเรียนต้องเอาเสื้อกันหนาวมานำ
อันนี้ก็ต้นนั้นต้นมะเงาะ เงาะสีทองบ่
เออเงาะสีทอง พุ่นเงาะพุ่มหนึ่ง อันนั้นเป็นพุ่มนะ
ฮะ
นั่นมี
อยู่ข้างบนนะใครจะเอาได้
คนที่นี้ไม่ต่อยดอก คนที่เอา โอ้มันบ่งาม
อ๋อเราเป็นพวง
หน่วยมันรีบ
ทุเรียนได้กินบ่เท่ามันนี่
เอามันอยู่ใส่ดอกทุเรียนไหม
มาถามเพิ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ม่วนหลายเดี๋ยวมาเทื่อแบบนี้
มวนคักเดี๋ยวบาดมวนคัก นี่ต้นทุเรียน
ดูนี่ อันนี้คือ มันเหลืองแล้วเนี่ย
ไหน นี่ไงมังคุดอยู่ในต้น
อันนี้มันสุกไหมว่าในสุก
สุกแต่ว่าเพิ่นก็เก็บให้เฮาคือเก่าเพิ่นเอาไปบ่มนี่ นี่นี่ โอ้ยพี่น้อง
เออ อุ้ยนี่ไงสุกแล้วเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ย
ไหนอ่ะก็เนี่ยเห็นอ่ะ ก็อยากเก็บนะไอ้
เอาเก็บ
โอ้นี่ไง นี่ ใช่แล้ว
กินเมืองแซ่บบ่
มันต้องบี
บีดิ
ต้องมีมือ บีดีกว่า
โอ้โห ยุงเยอะมาก
หนองมันอยากมานำแต่ว่ามานำบ่ได้
ยุงบ่ได้ยุงมันหลาย
น้องหลาย
ตอนนี้ตอมผมหลายแล้ว
อยู่สวนผมคือบ่ค่อยมี
สวนหน่อยเนาะหลังสวนหลังบ้าน อันนี้สวนใหญ่ โอ้ย
ตัดก่อน
โอ้ย ตายแล้ว ยุงตอม
ตอนนั้นเขาก็ตัดแต่งกิ่งกันเนาะ
ใส่ละทางออกบ่นี่ ย่างเข้าป่าเพิ่นบ่รู้จักซ้ำนี้ตื่นเต้นหลาย กลับไปทางเดิม
นี่เด้มันบ่นี่มองรถนี่ คือว่าสวนใหญ่อีหลี
โอ้บักเงาะนี่คือเต็มหน่วยดีแท้วะ
ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้องสวนใหญ่อีหลีสวน
บักเงาะนี่ เต็มหน่วยดี
ยังไงอันที่เราได้มาเมื่อกี้มันจะกรอบกรอบนิดนึง แต่อันนี้ไม่กรอบ
บ่มีฮอดหน่วย
หวังมาเรียน
อย่าไปหามัน มันไปนำไผนั่น
ไม่คนเดียวแกน แกน มันเรียนอยู่คนเดียวอยู่นี่
โอ้ยุงยุงยุง เอาพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ